สวัสดีครับผมดูนเอสโซนะครับนานๆผมจะได้มีโอกาสมาระบายอย่างนี้สักทีนะฮะคุณผู้ชายครับ เคยประสบปัญหาเจอเมียขี้บ่นบ้างไหมฮะ บ่นอยู่นั่นน่ะแม่งบ่นแม่งทั้งวันเราทำอะไรก็ไม่ถูกใจไปซะหมดเดี๋ยวใช้ไปซักผ้าบ้างใช้ไปกวาดบ้านถูบ้านทำกับข้าวล้างจานสารพัดเฮ้ยพวกเราแม่งผู้ชายนะเว้ยผู้ชายอย่างเราเนี่ยต้องถูกข่มเหงมาหลายทศวรรษแล้วนะเว้ยเราจะยอมให้ผู้หญิงเนี่ยกระทำกับเราอย่างนี้ไปจนถึงเมื่อไหร่ วันนี้ผมมีวิธีครับมาเอาคืนผู้หญิงฮะผู้ชายอย่างเราเนี่ยจงจำและนำไปใช้ ข้อแรกเลยนะฮะ ถ้าเมียคุณมันมีขี้บ่นมากเนี่ยขังมันไว้ในบ้านเลยแล้วมึงก็เปิดแอร์เย็นๆนะให้มันนอนคนเดียวให้มันนอนหนาวตายอยู่ในห้องนั่นแหละส่วนพวกเราก็ไปนอนรอนอกบ้านเว้ย รอดูผลลัพธ์ดูซิว่ามันจะหนีออกมายังไง <laughs> ข้อที่2พาแม่งไปเดินช้อปปิ้งพามันเดินให้ทั่วเลยเดินให้มันปวดน่องจนมันต้องร้องขอชีวิตไปเลยแต่ว่าวิธีเนี้ยมันอาจจะเหนื่อยหน่อยนะเราต้องยอมเหนื่อยนิดนึงอดทนหน่อยข้อต่อไปพามันไปหาของกินให้มันกินเยอะๆอย่าให้มันหยุดให้มันยัดเข้าไปพอมันแดกเข้าไปเยอะๆเว้ยมันก็จะรู้สึกเบื่ออาหารพอมันเบื่ออาหารใช่ไหมมันก็จะอดแล้วมันก็จะตาย <laughs> ข้อ4นะครับถ้าเกิดมันบ่นมากๆเนี่ยมึงเดินออกไปหน้าปากซอยเลยนะแล้วไปซื้อชาไข่มุกมาสัก10 แก้วเอามาให้มันแดกให้มันแดกเข้าไปให้มันแดกเยอะๆพอมันแดกเยอะครับน้ำตาลมันก็จะขึ้นแล้วมันก็จะเป็นเบาหวานตาย <laughs> แป๊บนึงเดี๋ยวกูโทรกลับ กี่ข้อแล้ววะมาข้อที่5ไปทำงานบ้านแทนมันเลยอย่าให้มันทำเด็ดขาดถ้าเห็นว่ามันทำเมื่อไหร่นะมึงรีบวิ่งไปแย่งมันเลยอย่าให้มันทำเว้ยให้มันว่างจนมันรู้สึกว่ามันทำอะไรไม่ได้เลยเดี๋ยวแม่งก็เป็นง่อยตายไปเอง
Okay.
<laughs> ข้อที่6ได้ผลแน่นอนลองเอาไปใช้มึงไปหน้าปากซอยนะมึงเจอร้านทองมึงแวะมาซื้อทองสักเส้นเอาสัก10 บาทเอามาเซอร์ไพรส์มันพอมันเห็นทองปุ๊บมันก็จะตกใจไงหัวใจมันก็เต้นแรงขึ้นสุดท้ายช็อกช็อกแล้วก็ตายไงมันช็อกตายไปเลยลงทุนหน่อยเว้ยแต่คุ้มค่าเว้ยสะใจโว้ย <laughs> วันนี้ก็มีเท่านี้ครับไอ้พวกคนกลัวเมียเนี่ยใจไม่ถึงอย่าทำเพราะของอาจจะเข้าตัวได้ผมเตือนแล้วนะส่วนผู้ชายคนไหนเนี่ยที่อยากจะทวงความเป็นธรรมคืนครับก็เอาวิธีผมไปลองใช้ดูถ้าชอบคลิปนี้ก็แชร์กันเยอะๆไลค์กันเยอะๆให้พวกผู้หญิงได้รู้ว่าพวกเราเนี่ยกำลังจะทวงความเป็นธรรมคืนเว้ยเราจะกลับไปเป็นช้างเท้าหน้าเหมือนเดิม โดยไม่ต้องพึ่งควานช้างอย่างพวกผู้หญิงเว้ยและอย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะฮะข้างล่างคลิปนะครับและถ้าใครมีวิธีที่มันดีกว่านี้นะฮะคิดอะไรออกเนี่ยเดี๋ยวมาคอมเมนต์กันใต้คลิปแล้วกันมาแชร์ให้กับเหล่าผู้ชายฉกรรจ์อย่างพวกเราเนี่ยได้เอาไปลองใช้กันดูบ้างวันนี้ก็ผมดุลเอสโซนะครับต้องขอตัวไปก่อนแล้วกันนะฮะล้างจานก่อนครับ สวัสดีฮะ